สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Unseen ที่ลับที่ไม่ลับ วันนี้เราอยู่กันที่ริมคลองบางมด เดี๋ยวฝ้ายจะพาทุกคนไปทัวร์กัน ไปกันเลย
ที่นี่คือเซฟติสท์ ฟาร์ม เป็นชุมชนพึ่งพาตนเอง แหล่งเรียนรู้ระบบนิเวศ สัมผัสธรรมชาติใกล้กรุง มีพืชผักสมุนไพรมากมาย ปลูกกินเองไม่ต้องง้อใคร
ที่นี่นะคะก็จะมีปลูกผักด้วยนะคะทุกคนสำหรับสายคลีนที่รักสุขภาพเนี่ยห้ามพลาดเลยเพราะผักของที่นี่เนี่ยเป็นเกษตรอินทรีย์ 100% ไม่มีสารพิษแน่นอน อันนี้นะคะคือต้นไวมิ้นท์ค่ะทุกคน กลิ่นหอมมากๆเลยอ่ะทุกคน คนอื่นเนี่ยอาจจะซื้อไปปลูกแต่ฝ้ายเนี่ยจะซื้อไปกินเพราะว่าต้นละ100 บาทเองนะทุกคนเดี๋ยวฝ้ายจะลองชิมให้ดู ฝ้ายว่าสายมิ้นท์นะถูกใจแน่เลยเพราะว่ามันหอมมากแล้วก็แบบคุ้งอยู่ในปากอ่ะทุกคนต้นละ100 เดียวเองนะมาซื้อกันได้ โซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนแปลงผักนะคะมีทั้ง green oak red oak สายคลีนเนี่ยถูกใจแน่ๆเลยสำหรับใครที่สนใจก็สามารถติดต่อที่เซฟติดฟาร์มได้เลยนะคะ
แถมที่นี่เขายังเลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ เก็บไข่ไว้กินเองด้วยนะ มีกิจกรรมสำหรับสายตกปลาด้วย ที่นี่เขามีปลาหลากหลายสายพันธุ์เลยทีเดียว
ตัวเบลเริ่มเลยทุกคนทอดกินอิ่มแน่นอน กบของที่นี่นะทุกคนพุงป่องตัวใหญ่มากถ้าใครเอาไปทอดกระเทียมเนี่ยอิ่มแน่นอนตัวเดียวว้าว น้องๆ
สำหรับใครที่คิดว่าการปลูกผักเป็นเรื่องที่ยาก เขามีชุดปลูกผักให้ด้วย
ดินเป็นส่วนสำคัญที่สุดนะคะ ในการปลูกผักเลย
ใส่เยอะไหมคะ
ใส่ลงไปให้เต็มเลยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราจะรดน้ำหนึ่งรอบค่ะฝ้าย นี่ค่ะ โอเครดไปฝั่งโน้นก็ได้ค่ะ รดให้ชุ่มนะคะ
โอ้
<laughs> ไปกระดกนิดนึง
อันนี้จะเป็นขั้นตอนการใส่เมล็ดพันธุ์ลงในดิน
แค่นี้เราก็จะมีผักกินแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ไปวางไว้ที่ร่มประมาณสัก2 วันค่ะ
ทุกคนมันง่ายมากๆเลยนะคะแค่เราเนี่ยขุดดินใส่เมล็ดแล้วก็กลบดินนะคะเราก็จะได้คะน้าต้นเนี้ยไว้กินที่บ้านค่ะแล้วก็ปลอดภัยปลอดสารพิษแน่นอนค่ะทุกคน
นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ สิ่งประดิษฐ์จากลูกหงอนไก่ทะเลนั่นเอง
ทำยากไหมคะพี่มนต์
ไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวจะสอนทำแบบ กรุบกริบกรุบกริบน่ารักน่ารักนะคะนี่
ตอนนี้ฝ้ายกำลังทำพวงกุญแจสำหรับห้อยกระเป๋าอยู่นะคะ โดยการที่เราออกแบบไว้ก่อน แล้วก็ร้อยลูกปัดได้ตามใจชอบเลย
เสร็จแล้วค่ะทุกคนของฝ้ายน่ารักไหม น่ารักสู้ฝ้ายได้หรือเปล่า
ต่อไปฝ้ายจะพาทุกคนพายเรือคายักไปกับลุงสมกัน
เราอยู่กันที่คลองบางมดค่ะเดี๋ยวเราจะไปที่วัดบัวผันกันเดี๋ยวไปดูกันว่าฝ้ายจะไปทำอะไรที่วัดบัวผัน
บรรยากาศริมคลองเป็นอะไรที่ช่างสงบ อิ่มอกอิ่มใจมากๆเลย
โอ้ อันนี้นะคะเป็นบ้านของ พี่เก๋ค่ะ มีน้องหมาคอยนั่งต้อนรับเราอยู่น้องชื่อโบค่ะ ถ้าทางจะไม่ค่อยต้อนรับเท่าไหร่
ชาวบ้านที่นี่เขาจะยกยอหาปลา เป็นสิ่งที่พบเจอได้ทั่วไป และระหว่างทางก็จะมีต้นไม้ใหญ่เป็นร่มเงาเวลาพายเรือด้วยค่ะ
ตอนนี้เราอีกประมาณ 15 นาทีค่ะ แล้วก็จะถึงวัดบัวผันกันแล้วนะคะ
ที่ตรงนี้ผสมผสานความแตกต่างไว้มากมาย ทั้งผู้คน วัฒนธรรม และวิถีชีวิตริมคลอง
ตอนนี้เราก็ถึงจุดหมายของเรากันแล้วนะคะ ทุกคนวัดบัวผันค่ะ เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารน้องปลากันนะคะ เดี๋ยวเราจะให้อาหารน้องปลากันนะคะทุกคน
Unseen ที่ถัดไปคือ กัมปงในดงปรือ ฝ้ายจะพาไปให้อาหารน้องแพะกัน
หมดแล้ว
เอาอีกเปล่า
น้องกินหมดเกลี้ยงเลยค่ะฝ้ายไม่มีอะไรให้น้องแล้ว
อีกหน่อยหน่อยหน่อย
เหลือแค่นี้กินเก่งมากแพะที่นี่ อุดมสมบูรณ์สุดๆ กินไหมกินอีกไหม
ตอนนี้ฝ้ายกำลังทำวุ้นจากนมแพะอยู่นะคะ ขั้นตอนคือไม่ซับซ้อนเลย อยากให้ทุกคนมาลองทำกันนะ
เดี๋ยวเราจะตกแต่งวุ้นของเรานะคะ ด้วยส้มนะคะ ใส่ลงไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมวุ้นที่เราทำกันนะคะ จุดเด่นเลยนะคะก็คือ หอมนมแพะมากๆเลยค่ะ แล้วก็ไม่หวานมากนะคะ เค็มนิดๆ แล้วก็กลมกล่อมมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ฝ้ายก็เริ่มหิวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปกินอาหารญี่ปุ่นฮาลาลที่บ้านสวนมาแย้มกันดีกว่าค่ะ ไปกันเลย
ความประทับใจแรกคือบรรยากาศในร้านน่านั่งมาก ด้านในร่มเย็นวิวดีสุดๆ ใครหิวๆมาเจอร้านนี้คือจบ ราคาหลักร้อยคุณภาพหลักล้าน
กินกันเลยค่ะ สุดยอดเลยค่ะ อร่อยมาก
อีกอย่างที่ขาดไม่ได้คือให้อาหารน้องห่านนั่นเอง
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่บ้านมูมินนะคะ เราจะมาทำเวิร์กช็อปศิลปะกันนะคะ อย่างเช่น ปฏิทินที่อยู่ตรงนี้นะคะ
ใครอยากมีผลงานศิลปะเป็นของตัวเองต้องที่นี่เลย
วันนี้นะคะฝ้ายก็จะมาทำเวิร์กช็อป paint เสื้อกันนะคะสำหรับสายศิลปะที่สนใจนะคะ ก็สามารถมาได้ที่บ้านมูมินนะคะ เดี๋ยวไปเริ่ม paint กันเลยค่ะ นี่นะคะก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับเสื้อน้องช้างหัวใจสองดวงของฝ้ายน่ารักไหมทุกคน
กิจกรรมเวิร์กช็อปยังไม่หมดแค่นี้นะ ยังมีบ้านเขียนวาดและภาพพิมพ์อีก บ้านคือให้ feel คาเฟ่มาก ใครอยากมีรูปลง IG สวยๆ ตามมากันได้
เดี๋ยววันนี้นะคะฝ้ายจะมาทำศิลปะเดคูพาจค่ะ ก็คือการแปะภาพนะคะลงไปที่พัดนะคะฝ้ายเลือกลายนี้มาเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าฝ้ายจะทำยังไงนะคะ
เป็นการฝึกสมาธิได้ดีมากๆเลย เหมือนเราได้จดจ่อกับอะไรสักอย่างหนึ่งอย่างเต็มที่ ใครชอบอะไรแบบนี้ สอบถามได้ที่เพจเลยนะคะ
นี่นะคะเสร็จแล้วค่ะพัดของฝ้ายเอง
ยังไม่หมดแค่นั้น ฝ้ายได้ลองทำภาพพิมพ์แบบโมโนปรินท์ด้วย ไม่เคยได้ลองทำมาก่อน ตื่นเต้นสุดๆไปเลยค่ะ
อันนี้นะคะคือภาพโมโนปรินท์ที่ได้ออกมานะคะ
และสุดท้ายจบด้วยเครื่องดื่มเย็นๆคลายร้อนกัน Unseen ริมคลองบางมดก็จบลงแล้ว ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คที่ไม่ควรพลาด มีกิจกรรมมากมายให้เลือกทำ อยากจะให้ทุกคนมาสัมผัสด้วยตัวเอง ฝ้ายเชื่อว่าทุกคนต้องไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ